I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion.
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ แอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับส่วนใครที่กำลังมองหา ไอ ดี เกม RoV ไอ ดี โหดตัวเยอะ skin แน่น นี่เลยครับ เพจ King RoV Store เพจรับซื้อขาย ไอ ดี เกมออนไลน์ราคาถูกเครดิตดี ไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่องเรารับประกันได้เลย มี ไอ ดี เกม RoV ให้เลือกมากมาย ราคาถูกเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น ถ้าสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่อิกกี้กันนะครับทุกคนสำหรับตัวของอิกกี้ใน patch เนี้ยเป็น mage หนึ่งตัวนะครับที่เดินเกมเร็วนะครับ เวทป่าก็ง่ายนะครับแล้วก็เป็น mage ละลายแท้งนะครับเพราะว่าอิกกี้เนี่ยมันมี damage ดี พี เอส นะครับแล้วก็ค่อนข้างแรงด้วยนะครับผมสามารถละลายแท้งแนวหน้าได้ง่ายนะครับเพราะว่า damage มันค่อนข้างที่จะต่อเนื่องนะครับแล้วก็มี skill ระยะไกลนะครับผมที่เอาไว้โซนเอาไว้ poke ฝั่งตรงข้ามให้เจ็บก่อนเข้า fight ได้นะครับผมและนี่ก็จะเป็นเซตไอเทม rune พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับสำหรับพลังแฝงของอิกกี้เนี่ยเราจะใช้เป็น Holy Thunder ก็ได้ หรือว่าใครจะใช้เป็นพลังแฝงเงินเหมือนที่ผมใช้ก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับไว้ที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผมโอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำทางการเล่นอิกกี้ mid lane ใน patch ล่าสุดนี้นะครับผมจะมาสอนการเดินเกมของอิกกี้นะครับในช่วงต้นเกมจนถึง late game เลยนะครับว่ามันจะเดินเกมยังไงนะเกมนี้ผมก็กดมากันสามคนนะครับมีผมแล้วก็ป่าแล้วก็โรมมิ่งนะครับกดกันมาเป็นตี้สามเนาะเป็นทีโอนะครับโอ้โหมาถึงเอลสูก็เปิดสนามมาก่อนเลยนะครับผมอย่างนี้ผมไม่เวลสองแล้วเนี่ยถ้าเกิดแบบสลิมจะมาดูดอย่างเงี้ยโหผมก็ไม่ได้ให้ดูเกมเวทเลยนะอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วเนี่ยอิกกี้มันต้องเวลสองนะครับแล้วก็เข้าไปเวทป่าเข้าไปป่วนป่าฝั่งตรงข้ามนะครับแต่อย่างนี้คือโอเคต้องเป็นเกมฟาร์มนะครับแต่ไม่ค่อยดีนะเลือกอิกกี้มาเราต้องมาวิ่งฟาร์มเนี่ยเพราะว่าอิกกี้มันต้องการเวลสองนะเนี่ยพอเวลสองปุ๊บมันก็เก่งเลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับได้ first blood เลยนะเวลสองเนี่ยคือมันจะทำให้ skill หนึ่งของอิกกี้เนี่ยใช้ได้รัวขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเราแปะ skill สองใส่ฮีโร่เนี่ยมันจะมีจุด mark ขึ้นที่หัวนะครับผมและ skill หนึ่งเนี่ยมันจะปาได้เรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเรารีบวิ่งไปเคลียร์ไม่ใช่สิผมว่าในป่ามีเรื่องนะครับถ้าอย่างนี้คือน่าจะตายนะสำหรับวันเดอร์นะครับ เข้ามาขนาดนี้เห็นปะเวลาที่เราแปะ skill สองโดนเนี่ยคือมันจะปา skill หนึ่งได้เรื่อยๆโดยแบบที่ไม่หมดเลยนะไอ้ stack ข้างล่างอะทุกคน คิวเลนเราไปฆ่า carry เราอะ อย่างนี้คือผมใกล้เวลสี่แล้วนะโอเคผมเวลสี่นะ แต่ไม่เห็นนะครับผมโอเคเขาได้แสงฮิวไปแล้วนะถ้างี้ก็ ไม่น่าจะต้อง last แล้วนะครับผมมังกรเล็ก last ยากด้วยแหละ skill โอ้ ยังมีซูมฝาก damage มาไว้ที่ผมด้วยนะครับ เอาเรื่องจริงเอลสุ เดี๋ยวเคลียร์ wave กลางนะครับผม แล้วก็ค่อยเดิน gank ต่อเนาะ พยายามวิ่งมาเคลียร์ wave กลางเสมอนะครับเพราะว่าตัวอิกกี้มันเคลียร์ wave ง่ายแต่ช็อตนี้ต้องเล่นนะครับผมคิวเลนเข้าสลิมเรานะครับผมโอเคผมโยนไปเรื่อยๆวันเดอร์ตายนะครับแพนด้าเข้ามาผมผลักออกไปนะครับผม โอเคสวยอยู่นะ อิกกี้เนี่ยมันถ้าเกิดโดนตัวโถมเข้ามาเนี่ยตัวมันค่อนข้างชอบนะครับเพราะว่ามันมี skill สองที่เอาไว้ผลักออกด้วยนะครับผมเนี่ยผลักออกอย่างเงี้ยแล้วก็โยนเรื่อยๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือครึ่งหลอดไปแล้วนะคือเอลสุก็เจ็บละครึ่งหลอดละ ผมชอบหยิบแบบอิกกี้มาแบบแก้ทางพวกตัวเอลสุนะครับเพราะว่าเอลสุมันต้องยืนซูมไงผมก็เอา ulti ยัดไปเลยนะครับเลือดก็ครึ่งหลอดนะครับก็เล่นยากแล้วนะครับถ้าเกิดเลือดน้อยอ่ะ <laughs> มันซูมผมโดนบ่อยจัดเลยว่ะผมต้อง warp ก่อน ใช้ skill สองนะครับเนี่ยกระเด้งไปแล้ว skill สองเนี่ยพอเวลามันกระเด้งเสร็จแล้วมันจะระเบิดเป็นวงกว้างนะครับผม ก็จะเคลียร์ creep ง่ายขึ้นเนาะ กีนี้กะจะเอา skill หนึ่งช่วย damage แต่ไม่ต้องทุกคนเขาตายก่อนนะแพนด้า เกี่ยวโซ่มาปะ เขาเดินล่างไปแล้วปะใช่ เดินล่างไปแล้วนะถ้าจำไม่ผิดเพราะว่าเมื่อกี้นี้ผมเห็นแวบๆว่าเขาเดินออกล่างนะครับผม ulti ต่อไป อัดครับผมโยนไปโยนแพนด้ามานะ ลองไปได้นิดนึง ulti เข้าไปโดนสาม โยน skill สองไป โยนเข้าไปครับผมโรลิออนนะโฟกัสไปที่โรลิออน ตายปะโอ้โหเขา flicker ว่ะทุกคน โอเคได้อยู่ โหเสียดายโรลิออนว่ะเขาตัวแข็งนะผมเลยไม่ได้เลย เอ้ยคิวเลน รอดไหม โอ้โหไม่รอดอยู่ดีว่ะเสียทั้งแข็งเสียทั้ง flick แต่ก็ไม่รอด ไม่คุ้มเลยนะทุกคนช็อตนี้ เคลียร์กลางก่อนแล้วกันนะครับผม เล่นอิกกี้เนี่ยก็อย่าพยายามอย่าแช่เลยนะครับพยายามเดินเกมเยอะๆเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ต้นเกมเก่งมากนะครับผมเดินเกมโหดมากนะอิกกี้นะ แล้วแบบ skill สองมันวิ่งเร็วไง ถ้าเกิดไม่มีอะไรก็กด skill สองวิ่งกลับเลนนะครับ วอล์กสุดไป เจ็บนะครับไม่มีเลือดกันป้อมล่างแล้วนะ แต่ว่าก็ไม่มี creep อยู่ดีนะครับเอลสูนะตรงนี้ผมเห็นเงาเขา โอเค คลิปกลางเดี๋ยวสลิมน่าจะมารับนะครับ ถ้างั้นเนี่ยผมจะอยู่พุ่มนี้นะ เผื่อเอลสุจะมาทรงมาซูมนะครับผม ห้านาทีแล้วนะ จังหวะนี้เราโถมล่างได้นะครับผม ผม skill ครบนะ ulti มีหนึ่งลูกนะครับ โอเค ได้ป้อมมาชิวๆครับผม เราน่าจะต้องเอา buff dark หรือเปล่านะครับ ทำไมเราเหมือนมี buff มังกรแต่ว่ามันไม่ขึ้น buff วะทุกคน คิวเลนนะ อยู่ไหนอะอยู่นี่นะ โยนโดนนะครับผม ทาจิตาม แต่ว่าผมไม่มี skill โยน โอเค โยนไปนะครับผม โยนไกลๆไป เนี่ย โยนโป๊กไปเลย ไม่ต้องห่วงนะครับ มันหมดก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับ skill หนึ่งนะ แพนด้าเข้า ผมผลัก โยน โยน โยนครับ โยนครับ โยนไปอีก ดูดิ เห็นปะ damage มันค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะสำหรับตัวอิกกี้นะ มันทำ damage ได้เรื่อยๆ โดนครับผม เจ็บนะ mage เขากันบ้านไม่ได้นะครับ เฮ้ย เฮ้ย คิวเลนเข้า ได้ไหมตัวเนี้ย โอเค ได้ครับผม เดี๋ยวผมจะเร่งขึ้นมงกุฎเลยนะครับ เกมนี้อาจจะไม่ต้องออกตัดเลือดก็ได้นะครับ เพราะว่ามีตัวเด้งเลือดก็คือคิวเลนแล้วก็วันเดอร์นะครับ ที่เด้งไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ โอ้โห ฟิกเกอร์อะ เฮ้ย อะไรอะอะไรอะลกลักเหรอลกลักเหรอเอาไปหนึ่งเจ็บ แพนด้ากลับบ้านนะครับ เพิ่งมาถึงนะ <laughs> เพิ่งมาถึงยังไม่ได้ทันได้ฟาร์มเลยต้องกลับบ้านอีกอะจะมาไล่ผม เอา skill สองผลักไปนะครับ แล้วก็เคลียร์แบบนี้มันจะเคลียร์ไวกว่าที่เราใช้ skill หนึ่งโยนอย่างเดียวนะ โยนเข้าไปครับ โดนสองครับผม เจ็บเจ็บคิวเลนเข้ามานะ เฮ้ยโห ผมก็นึกว่าจะวิ่งเข้ามา ผมเลยกดรัวๆเลย โดน creep เลยนะครับ มาละคิวเลนมาละทุกคน คิวเลนมาละ ตามตัวผมมาละ ช่วยด้วย ช่วยด้วยเพื่อน โอ้โห ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครสนใจเลย โอ้โห ผมเสี่ยงแล้วเนี่ย แต่แบบ ช่วยเพื่อนนะ ช่วย damage มันมาแล้วทุกคนเฮือ อย่า อ่ะเฮือเรียบร้อย มันฟันผมจนตาย <laughs> เฮ้ย ผมโดนคิวเลนฆ่าอีกแล้ววะ ตัวแรกผมก็โดนคิวเลนนะ ตัวนี้ผมก็โดนคิวเลนอีกอะ มันมาแบบภัยเงียบอะทุกคน เฮ้ย skill สองโดนไอ้นี่ว่ะ แต่ไม่เป็นไร ulti ดุม อุ้ย เอลซูซูม ไม่เป็นไร skill สองเข้าไปอัด damage นะครับผม แล้วก็วิ่งออกแบบความเร็วแสง เอ้ย ซูมมาไม่โดนนะครับผม หูถ้าโดนนี่น่าจะตายนะ ไม่รู้ว่าคิวเลนเดินมาหรือเปล่าอ่ะ โหผมระแวงคิวเลนว่ะผมน่าจะโดนคิวเลนชุดเดียวตายอยู่นะ โยนโยนโยน ulti โอ้ยไอหนุ่มคนนี้มันหนีหนีดีอ่ะแพนด้านายอ่ะหนีดี <laughs> มาทุกคนเราได้ เฮ้ยอ่าเรียบร้อยนะคิวเลน คิวเลนคุงโดนไปนะ โอ้ ผมโดนซูมบ่อยมากเลยทุกคน โจนเข้าไป ulti โรเลออนมาอือหือ โอ้เสี่ยวโดนกระสุนหมดทุกคน โอ้โหไม่ได้อย่า คิวเลนอีกแล้วตัวที่สาม quad kill ปะเนี่ย quad kill ที่ผมปะเนี่ย quad kill นะครับผมไอริทำยังไงดีไอริจะ mega kill หรือเปล่า อืม ใจเย็นเพื่อนใจไอรินายนายเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าไอริ <laughs> เดี๋ยวเรา โอเคไม่ต้องเคลียร์นะครับผมคิดว่าเขาจะโถมเอาล่างนะ ก็เลยแบบจะใช้ ulti เคลียร์ซะหน่อยนะครับ คิวเรนมันเงินหนึ่งขึ้นมาเลยทุกคนมันรวยเลยวะจากที่มันจนๆอ่ะมันได้ช็อตนั้นไป แย่แล้วตอนนี้มันเป็นเรื่องแย่ของผมแหละเพราะว่าผมโดนคิวเรนฟันหลังกระจุยเลยอะ แบบ เข้าถึงตัวผมง่ายด้วย ตรงนี้มีปะไม่มีนะครับ ถ้ามีก็พลังแฝงเงินมันจะเด้งนะครับผม โยนไป ตัดเลือดนะครับผม คิวเลนมันอยู่ไหนวะเนี่ยทุกคนผมก็ระแวง โยนไปอีกหนึ่งที ปิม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  คิวเลนไม่โผล่ตัวเลยนะครับ อยู่กับแท็บนี่แหละอ๋อแท็บฝั่งนู้นนี่มาผมก็ลืมลืม เคลียร์ไปนี่โอเคเรามี buff เพิ่มเกาะมานิดหน่อยแล้วนะ ก็แต่ผมคิดว่าน่าจะโดนคิวเลนเกาหลังตายอยู่ดีนะเพราะว่าเลือดผมมันไม่พอนะครับผม buff Dark Slayer มันจะเพิ่มเกราะป้องกันให้ด้วยนะครับ เรายังไม่มี ulti ไว้โยนนะโอ้โหเดินมาอย่างนี้โดนครับผม โดนครับผมโอ้คิวเลนมาเกาใจเย็นๆตายไปซะ ตายไปซะไอคิวเลนเออเก่งนัก แม่งผมยืนยืนอยู่วิ่งวิ่งอยู่มันโฟกัสผมยับเลยอย่างว่าทุกคน กิกกี้เนี่ยมันแพ้ตัวที่เข้าถึงตัวมันนะแบบเข้าถึงแบบจอเลยอะเล่นยากนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้นะได้นะก็โดนก็เจ็บอยู่นะก็โดนก็เจ็บอยู่นะ ยังไม่มี ulti ว่ะทุกคน เออคีร่าเราเข้าไปรวมมาด้วยว่ะ มีโอกาสจบบ้านได้อยู่นะเนี่ย อย่างเงี้ยคือเรามีสี่นะครับ เขากำลังจะเกิดอีกสองคนนะครับ ก็กำลังจะเกิดสามไปดิ แต่ถ้าเอาตัวนี้ได้ก็โอเคสวยครับเพื่อน มา มีตัวแข็ง เราโป๊ก ตอดเข้าไปหนึ่งทีคิวเลน ผมละมัน ผมละมัน ผมละมันจริงๆ กดตัวแข็งครับผมเป็นไง หลบไปหนึ่งที โอ้โห เฮีย มาดิ มาดิ ก็ได้เหมือนกันนะ ก็ได้เหมือนกันนะ เอาหรือเปล่า เอาวันเดอร์ เอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่า นี่เนี่ย โยน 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 เรียบร้อยครับผม โอเค จี จี นะ เอลสูกำลังจะเกิด แต่ผมคิดว่าเราน่าจะจบเกมนี้แล้วล่ะ <laughs> โอเค สำหรับแนวทางการเล่นอิกกี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสงสัยแล้วก็คอมเมนต์ไปใต้คลิปไปเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดู damage กันสักนิดนึงนะครับ ว่าผมทำ damage ไปเท่าไหร่นะ แล้วก็ได้ เอ็ม วี พี หรือเปล่า แต่เกมนี้เนี่ยน่าจะเป็น เอ็ม วี พี นะ ไม่น่าจะเป็นคนอื่นนะครับ เพราะว่าผม นั่นไงครับผม ผมมีส่วนร่วมกับเกมเยอะพอสมควรเลยนะครับ ถึงแม้ว่า จะตายบ่อยก็เถอะนะครับผม damage ก็กดไปประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า นะครับ ก็คือ ยี่สิบแปด นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ